สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสินค้านะคะ สินค้าก็คือนี่ค่ะเป็น iPad Gen 7 ปี 2019 นะคะ มีความจุ 128 กิกะไบต์ค่ะ ก็ สิ่ง สามารถใช้ทำงานนะคะ จดบันทึกเล่นเกม หรือว่าหาข้อมูลต่างๆ แล้วก็ เอาไว้ใช้เก็บเอกสารและก็เก็บข้อมูลได้ค่ะ ก็ หน้าจอนะคะจะมี ขนาด 10.2 นิ้วค่ะ ก็ ใช้สแกน Touch ID นะคะในการเข้าเครื่องค่ะ ก็คือ เป็นสี Rose Gold ค่ะ รุ่น Wi-Fi Cellular ก็คือเป็น Wi-Fi กับอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือราคาจะแพงกว่า Wi-Fi ปกติค่ะ ความสูงอยู่ที่ 250.6 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ 174.1 มิลลิเมตรค่ะ ก็ความลึกนะคะอยู่ที่ 7.5 มิลลิเมตรค่ะ น้ำหนักนะคะก็เบาๆเลยค่ะอยู่ที่ 493 กรัมค่ะ ซึ่งก็จะเบากว่าตัว iPad Pro นะคะ ก็ภายในกล่องนะคะจะประกอบไปด้วยสายชาร์จนะคะ ก็จะมีแค่ตัวสายชาร์จอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ
ครัวปิดแล้วไม่มี
ก็ รองรับ Apple Pencil รุ่นที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นมี eSIM นะคะสำหรับ Cellular เป็นตัวซิมที่อยู่ในตัว iPad อยู่แล้วอะค่ะ เวลาไปซื้อทาง Apple Store เขาจะบอกว่าให้เราเลือกเป็นค่ายไหนที่ต้องการนะคะ แล้วก็ใส่ซิมเข้ามาให้ค่ะ ก็ เฉพาะ Wi-Fi Cellular นะคะ จะมี GPS ในตัวค่ะ ซึ่ง Wi-Fi อย่างเดียวจะต้อง Wi-Fi อย่างเดียวจะไม่มีค่ะ จะต้องไป ดาวน์โหลดมาต่างหากค่ะ ก็ Touch ID นะคะ ใช้สำหรับปลดล็อก iPad ค่ะ แล้วก็ ใช้รักษาความปลอดภัยของข้อมูลต่างๆใน iPad แล้วก็ใช้ เป็น โหลดหรือดาวน์โหลดหรือว่าซื้อแอปจาก Apple Store นะคะ ก็คือซื้อจาก App Store ค่ะ ก็ ใช้งานได้สูงสุดในการดูวิดีโออัดวิดีโอต่างๆ รวมแล้ว 9 ชั่วโมงค่ะ ก็ ราคารวม Apple Pencil แล้วนะคะ จะอยู่ที่ 22,300 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าจะไม่ซื้อ Apple Pencil ก็ได้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 18,900 บาทค่ะ ช่องทางการจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ iStudio 7 ค่ะ หาซื้อได้ตามเซ็นทรัลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเซ็นทรัลพระราม 9 เซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลเวิลด์ ไอคอนสยามนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หรือหาซื้อได้ที่ U Store นะคะ หรือว่า Apple Store ค่ะ ช็อป Apple ชั้นนำ หรือ Shopee Lazada แล้วก็แอป Dishop ค่ะ ซึ่งแอป Dishop จะสามารถผ่อนได้ด้วยค่ะ จะใช้แค่บัตรประชาชนก็ผ่อนได้แล้วค่ะ นักเรียนนักศึกษาผ่อนได้ค่ะ แต่ว่าต้องใช้บัตรนักศึกษาควบคู่นะคะ แอป Dishop แนะนำว่าสำหรับนักศึกษามากกว่าค่ะ ก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็จะแถมหูฟังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จค่ะ ก็คือเป็นตัวหัวชาร์จนะคะ ซึ่ง Apple ไม่ได้แถมค่ะ แต่เราแถมค่ะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ